เจ้าผ่านแล้วติแม่นบ่ ผ่านแล้วเอาบ้านนั่นกระติบข้าวมาเนาะ บ้านสำรองแม่นบ่ บ้านสำรองเนาะ บ้านสำรอง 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 โอ้ ผ่านแล้วเนาะ คุณทนทานผ่านแล้ว ได้สร้างเปิดรายได้แล้ว คุณทนทาน เปิดรายได้แล้ว คุณทนทาน ผมปรับเสียงก่อน เอาตามสบายเด้อ เอาตามสบายเด้อ โอ้ ได้อันนั้นแล้วเนาะ โอ้ เปิดสร้างรายได้แล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้ สมัครเบิดซุอันซุแนวตอนนี้ ผ่านแล้วตอนนี้ ผ่านหมดแล้ว ผมเบาเสียงไว้ อ๋อ ตอนนี้กำลังเก็บเหรียญเอาพินแม่นบ่ ได้พินไป ได้พินไป ได้จักเหรียญแล้ว ได้พินไป ได้กี่เหรียญแล้ว สวัสดีค่ะ คุณทนทานเลิฟเจ็ด โอ้ ผมเบาเสียงไว้ เบาเสียงไว้เนาะ บ่เลยบ่ได้ยิน <laughs> จบ ป.4 <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ ได้อันนั้นไป ได้พินไปก่อ ได้พินไปก่อ จบ ป.4 แล้วได้พินไป ข้อยยังบ่ทันได้จบ ป.4 ป.ตรี บ่ทันได้ไป ป.ตรี บ่ทันได้อันนั้นอยู่ ช่องนี้บ่ทันผ่าน ช่องนั้นบ่ทันผ่านอยู่ ช่องนั้นบ่ทันผ่าน ช่องนี้บ่ทันผ่านอยู่พี่น้องเอ้ย เหรียญยังไม่ครบ 10 เหรียญ อ๋อ ยังบ่ทันครบ 10 เหรียญติ อ๋อ ได้จักเหรียญแล้ว ได้จักเหรียญแล้ว บ่ทันครบ เหลือจักเหรียญ เหลือจักเหรียญ เหลือจักเหรียญเนาะ คุณต้นทานเลย เหลือจักเหรียญเนาะ เพิ่งได้ 0.82 โอ้ ได้ 82 เองติ โอ้ยเนาะ ว่าแต่ได้ 82 เองเนาะ